สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวนะ ชุดตรวจโควิดนะครับ ก็อันนี้ ซื้อได้ที่ร้านขายยาทั่วไปนะ แต่วันนี้ผมไปซื้อที่สาระโอสถนะครับ ก็ไม่รู้ว่า มีครบทุกพื้นที่หรือเปล่านะ ก็
เจลแล้ว
เพราะว่าที่นี่ที่ผมอยู่เนี่ยมีแค่6ชุดเองนะครับ ก็ได้มา1ชุด ราคาอยู่ที่350 บาท 330 บาทนะครับ ก็จะมี อันนี้มาให้นะครับ แกะซองมาแล้วจะมีตัวนี้ แล้วก็มีน้ำเกลือนะครับ แล้วก็มีตัวทิ่มจมูก แล้วก็มีคู่มือ นะอันนี้ที่ทิ่มจมูกนี่คู่มือมาให้นะครับ แต่คู่มือไม่ต้องดูแล้วนะครับ เพราะว่ามาดูคลิปผมแล้วนะ ก็จะมี3หลักๆก็คือ1 2 แล้วก็3ตัวนี้นะครับ โอเค
เริ่มเลย เอาเลย
ฉีกเลยครับ ฉีกชุดสวอปออกมานะฮะ มันจะเป็นก้านยาวๆนะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะคุ้นเคยกันดีแล้วล่ะ ก็ลักษณะการนะก็ เข้าไปประมาณตรงนี้ครับ โอเค หลังจากที่ได้มานะ เราก็มาเปิดตัวนี้นะครับ
มันรอให้พี่
ออกมานะ
รอไหมพี่
แล้วก็ลอก ออกนะครับ หาวางที่วางในโต๊ะที่มั่นคงนะครับ แล้วก็ทิ่มเข้าไปแบบนี้นะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ใส่น้ำเกลือ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นน้ำเกลือหรือว่าอะไรนะ
เกลือเกลือ
แต่คิดว่าเป็นน้ำเกลือแหละ ตามจริงเอาบิดได้เลยนะฮะ ใช้มือบิดได้ถ้าเกิดไม่มีกันอุปกรณ์นะฮะ
อันนี้มัน อันนี้มันเป็นกระจกมะนาว
ไม่เป็น
1 2
เข้าไปลึกไหมแม่
3 4 5 6
ขอให้ใส่กี่หยด
5 ถึง 6
5 ถึง 6 หยดนะครับ
แล้วก็ให้หมุนก้านกระบอก
หมุนหมุนหมุนขยี้ขยี้นะครับ
ซ้ายขวาซ้ายขวา
เหมือนว่าให้เชื้อกระจายเข้าไปข้างใน
แม่
แม่เสร็จแล้วก็เข้าห้องเก็บตัวไปเลย
ปิดแมสดิมานั่งสั่งขี้มูกทำไม นี่นะประมาณนี้นะคะ
ก็ นะ
ก็
แล้วก็ปิด
มันจะมีตัวเทสอยู่ตรงนี้นะ
ตัวเทสนะมันจะไปถูก
กับ
ที่วงกลมๆตรงนั้นที่เรา
พอดี
วางไว้พอดีนะ ปึ๊บ แล้วก็มือกดนะให้ตัวเทสอ่ะมันโดนน้ำยา น้ำเกลือของเรานะ
15 ถึง 20
15-20 นาทีมันก็จะขึ้นขีดตรงนี้นะครับหรือไม่ก็อาจจะเร็วกว่านั้นเดี๋ยวเรารอดูกันนะครับว่า ผลจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้ก็35นะ 8:35 นะครับ เดี๋ยวประมาณ 8:50 หรือไม่ก็ 8:45 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีนะว่ามันจะขึ้นขีดแบบไหนนะครับ ก็หลังจากผ่านไปประมาณ 3-4 นาทีนะครับ ตอนนี้ก็ จะเห็นไหมเขาดูดน้ำยาขึ้นมาแล้ว ตอนนี้น่าจะขึ้นแล้ว1ขีดนะครับ เดี๋ยวดูกันยาวๆนะ ตอนนี้เวลาก็ผ่านมาแล้ว15 นาทีนะครับ ถ้าเกิด ขึ้นแบบนี้นะครับ1ขีดนะเห็นไหม เนี่ยครับ1ขีดครับ อันนี้คือผลเป็นลบนะคือไม่มีเชื้อโควิดนะครับ ถ้าเป็นบวกตรงนี้นะครับก็จะ ถือว่าติดนะครับแต่ว่าอันนี้ขึ้น1ขีด ก็จะเท่ากับตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นบวกต้องขึ้น2ขีด นะครับถ้าเกิดใครสนใจชุดตรวจโควิดนี้สั่งได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งเลขบัญชีเอาไว้นะแล้วก็ ถ้าเกิดใครสนใจก็ แอดไลน์มา ที่ผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้นะก็400 บาทรวมส่งนั่นเองนะครับ เผื่อใครหาไม่ได้นะเผื่อผมหาได้ผมก็จะ สอบถามผมมาก่อนถ้าเกิดผมมีผมก็จะส่งไปให้นะครับก็ นะ400 บาทรวมส่งนะครับโอเค คลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผลเป็นลบนะครับดีใจมากเลยนะ น่าจะไอปกติเลยแม่ตกแม่ของผมไอนะโอเคครับ